ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตัวที่เกิดขึ้นสำหรับหุ้นบ้านปู่เมื่อวานที่มีข่าวออกมาและเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาหุ้นตัวนี้ลงไป ห้าสิบ บาทเลยนะคะ
ครับผม
จุดความเสียหายที่เกิดขึ้นคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายว่าจะต้องมีการชดเชยประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาท ถ้าเราเปรียบเทียบราคาของหุ้นบ้านปูตอนนี้คือประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ
ครับผมก
ถ้าหาก็มีการชดเชยเราต้องใช้เงินส่วนต่างของของราคาต้อง discount ไปเท่าไหร่คะ
ก็แล้วบางค่ายนะครับ บางท่านก็สี่สิบบาท
ค่ะ
บางค่ายก็ห้าสิบบาท
เอาแล้วค่ายกสิกรไทยแล้วคะ
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือผมก็ในมุมมองของอ่าการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ จะสังเกตว่าในวันเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ในภาพของธุรกิจถ่านหิน ถ้าเทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ หลายคนมองธุรกิจถ่านหินนั้นเริ่มโทนดาวลงมา
ค่ะ
นะครับ ก็ได้เหตุผลก็คือว่าในภาพของธุรกิจทางด้านนี้นะครับ ก่อนเดิมแต่เดิมเนี่ยทุกคนจะพยายามพูดถึงตัวน้ำมันนะครับ ซึ่งจะเป็นพลังงานหลัก แล้วต่อมาก็จะพูดถึงพลังงานทดแทนอื่นก็คือถ่านหินนะครับ แต่ตอนนี้คนพูดถึงพลังงานทดแทนอื่นๆ อย่างเช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ รวมไปถึงการใช้แก๊สธรรมชาติ คือตอนนี้คู่แข่งของถ่านหินที่โดนกันไปเต็มๆก็คือนะครับของแก๊สธรรมชาติ
ค่ะ Yes.
ที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับทำให้ในช่วงหนึ่งปีหรือสองปีที่ผ่านมานะครับราคาถ่านหินนั้นขึ้นไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับ ถึงแม้ว่าบางช่วงบางจังหวะนั้นเศรษฐกิจจะเริ่มมีการฟื้นตัวก็ตามนะครับอย่างปัจจุบันเนี้ยถ้าสังเกตนะครับว่ามีการ rebound ขึ้นมาของเศรษฐกิจบ้าง
ค่ะ
ปิโตรเคมีโรงกลั่นหรือราคาแก๊สเนี่ยปรับตัวขึ้นได้บ้างนะครับ แต่ราคาถ่านหินนั้นยังทรงตัวอยู่นะครับ แต่แล้วก็โดนผสมกับเด้งที่สองก็คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะครับ ที่น่าจะโดนปรับก็ประมาณสองหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นกว่าล้าน
ล้าน
ค่ะค่ะ
บาทนะครับแต่ถ้าดูไส้ในแล้วก็โอ้โหก็ดูแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะชำระกันยังไงนะครับ อย่างที่บอกคือว่ามี สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือว่าเอา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็หารด้วยจำนวนหุ้นของทางตัวบ้านปูกันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ นั่นคือผลเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทที่ลงไปเมื่อเช้า
ครับโดยประมาณ นะ
<laughs> ราคาที่ลงไปเมื่อเช้าคือราคา discount ของเขาหมดเลยนะคะ
แต่ว่าในจุดนี้ <coughs> สิ่งที่ดีก็คือว่าหุ้นไทยกลับไม่ลงเนี่ย
แข็งแรงเนาะ
พอวันนี้พลังงานติดลบไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วภาพรวมเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยคล้ายๆเดิมนะครับคือตัวเลขเศรษฐกิจชะลอตัว
ค่ะ
จีนก็คือตัวเลข พี เอ็ม ไอ กันยายนมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด เทียบกับสิงหาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็แต่สิ่งที่ดีในภาพของอเมริกาก็คือตัวเลขชี้นำเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็เรียกว่าออกมาใกล้เคียงกับที่คาดนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด ลดลงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แต่จุดก็คือว่าภาพของอเมริกานั้นคือตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบสองปีที่ผ่านมาออกมาที่สี่แสนแปดหมื่นล้านเอ้ยสี่ล้านแปดแสนยูนิต
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าตอนนี้ข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างจะออกมาค้าๆกันในฝั่งของของอเมริกาเนี่ยจะสังเกตว่าโทนเป็นบวก
ค่ะ
ฝั่งของจีนโทนเป็นลบฝั่งของยุโรปโทนเป็นลบนะครับมันทำให้หุ้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์นั้นก็เลยไม่ได้ปรับตัว
ค่ะ อืม
สูงขึ้นได้ดีนะครับไม่เหมือนกับช่วงของตอนเกิด
ค่ะ
คิว อี ใหม่ๆนะครับหรือการเกิดการที่ทางธนาคารกลางยุโรปมีมาตรการออกมาในการซื้อพันธบัตรนะครับหรือการซื้อ การลงทุนเพิ่มของทางประเทศจีนนะครับก็เรียกได้ว่าตรงนี้เงียบไป นะครับนักลงทุนก็เลยเข้ามาหาหุ้นที่อยู่ในประเทศนะครับวันนี้สังเกตว่าพลังงานติดลบนะครับ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แต่ ไอ ซี ที วันนี้บวกขึ้นมาถึง หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบหก มูลค่าการซื้อขายคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเป็นหุ้นที่ผมจะแนะนำในวันนี้ด้วยนะฮะ
<laughs> ตัวไหนคะ
นะครับก็เน้นที่กลุ่ม ไอ ซี ที
ค่ะ
นะครับก็มองแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในภาพของที่คุณณัฐการพูดถึงเทคนิคเนี่ยตอนนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหุ้นบ้านปูเอ่อเท่าที่คุยกับนักกลยุทธ์นักเทคนิคนะคะ คุณต้นค่ะ
ครับ
คือคุยว่ามันจะตกตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ฮะ
มองกันต่ำไปถึงสามร้อยก็เห็นจริงๆเลยนะคะ
ฮะ ก็เหมือนกับหุ้นไทยตอนนี้
ค่ะ
เทคนิคบอกว่าขึ้นนะฮะ <laughs> นะคนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่
นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าตอนที่ยังเกิด
อืม
index ยังไม่ทำ new high นะฮะ
ค่ะ
คือ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ new high ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ทำให้อ่า
อ๋อ
เอ็ม เอ ซี ดี ทำ new high เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็เลยมีการปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้วิ่งกรอบแคบๆแล้วเพราะจุดตัดสินใจในสัปดาห์หน้าจะดูที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุด
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
นะครับถ้ายืนได้ผมอาจจะมองถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆนู่นเลยนะฮะ นะครับแต่นี่คือไม่ใช่เป็นแค่อาทิตย์เดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเพราะเทคนิค
ค่ะ
ถ้าดูทั้ง Daily นะครับ Daily Chart นะครับคือกราฟรายวันหรือ
ค่ะ
Weekly Chart นะครับตอนนี้ยังเป็นขาขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าหลายคนก็จะบอกว่า โอเคติดอยู่ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าถ้ามีมีอยู่ก็คงต้องถ้าไม่มีก็คงต้องซื้อเมื่ออ่อนตัวลงว่าง่ายๆอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็กรอบสัปดาห์หน้าคือ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งสองเจ็ดห้าเป็นแนวรับ
ค่ะหนึ่งสองเจ็ดห้า
แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย จุดก็จะเป็นแนวต้านนะครับก็ช่วงนี้มาตรการหรือภาพของตัวนั้นออกมาจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็จะรอจบกันยาแล้วก็จะประกาศเดือนของเดือนตุลาเลยหมายความว่าจบกันสิ้นเดือนกันยายนแล้วประกาศประจำเดือนตุลาคมนะครับเราเห็นภาพว่าไอ้มาตรการที่ใช้ไปนั้นเริ่มส่อแววว่าทรงตัวหรือเปล่าเอาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าดีนะฮะคือเริ่มทรงตัวหรือเปล่าลงต่อหรือเปล่าโดยเฉพาะจีนกับยุโรปนะครับถ้างวดนี้ออกมาแล้วเริ่มทรงตัวผมคิดว่าถัดไปคือเดือนตุลาพฤศจิกายนนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวเศรษฐกิจนั้นน่าจะฟื้นตัว
ค่ะ
ครับผมก็เลยมองว่าสถานการณ์ช่วงนี้คงเป็นเน้นหุ้นในประเทศมากกว่าครับ
อืม หุ้นตัวไหนแนะนำสำหรับช่วงนี้นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ได้ไปแล้ว
ครับผม
แอล เอช เค ใช่ไหมคะ
ก็ได้แต่ว่าไม่ถึง target
ไม่ถึง target สี่บาท
target <laughs> สี่บาทได้แค่สามบาทเจ็ดสิบกว่าตังค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ก็อ่านะครับตอนนี้คนบอกว่า
ค่ะค่ะก็ยังดีค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่น้อยไปบอกหุ้นจองนี่
แหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เห็นแล้วอิจฉาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ชอบ ไอ ซี ที แต่ว่าคือวันกลางเดือนหน้าคือ
ค่ะ
สิบหก ตุลาคมนะครับจะมีการพูดถึงการประมูล
ค่ะ
สามจี
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ชอบโอเปอเรเตอร์นะฮะไม่ชอบ ดี แท็ก ไม่ชอบคือชอบคือพอใช้กับ ดี แท็ก Advanced อะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวที่ชอบนี่คือกลุ่มรับเหมา
ชอบตัวไหนเอ่ย รับเหมาไอ
รับเหมาทำรับเหมาทำทำโครงโครงวางระบบนะฮะก็ทั้งตัวที่ดูดีสุดก็คงเป็นที่ชอบทั้งพื้นฐานเทคนิคก็คือ
ระบบ
loxley
อันนี้
นะฮะ loxley วัน
ยายา
<laughs> ก็ไม่ค่อยแนะนำหุ้นตัวพวกนี้เท่าไหร่
ยอก กลัวกลัวเหมือนกันนะคุณต้นล็อกเล่
เอ่อเพราะ อ่าเพราะว่า
เล่ร้อยเล่เล่มเกวียน
อ่าดูชื่อแล้วไม่ค่อย
<laughs> ร้อยเล่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
<laughs> เพราะอะไรคะถึงถึงได้ประโยชน์คะ
แต่ว่าจุดหนึ่งก็คือ ได้ประโยชน์ในเรื่องของอ่าการลงทุนใหม่ๆนะของตัวในโครงสร้างของตัว สามจี loxley ก็เป็นได้ประโยชน์จากส่วนนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ลุ้นกันมาไม่ใช่คำว่าปีนะฮะลุ้นกันมาชาติหนึ่งแหละ <laughs> คือเรื่องของหวยออนไลน์นั้นอย่าไปหวังก็เลยนะฮะเอาเรื่องของการลงทุนในใน
หวยออนไลน์
สามจี ก็แล้วกันแต่จุดหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อเสียคือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี ปัจจุบันค่อนข้างแพงนะครับสามสิบเอ็ดเท่า
ตัวล็อกเล่ใช่ไหมคะเดี๋ยวดูนิดหนึ่ง
Price per book คือสองเท่า นะ
Price per book พีบีใช่ไหม
อ่าสองเท่า พี สักสามสิบเอ็ดเท่า
สองเท่า พี อีอ๋อก็สูงนะคะสำหรับในกลุ่ม
นะ สูงนะครับแต่ถ้าเราเรามองว่าเราจะซื้ออนาคตนะครับกับภาพของ สามจี คือกลุ่มเนี้ยผมมองว่าเหมือนกับกลุ่มรับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แต่หุ้นรับเหมาบ้านเราอย่าง ไอ ที ดี สเตคอนชอกันช่างจะสังเกตไหมว่าโอ้โหก็คล้ายๆกันเหมือนกัน
อ๋อค่ะ วิ่งตุบตับเลยฮะฮะ
ถ้าได้งานขึ้นมาก็จะดูดี
ค่ะ
นะครับตอนนี้ภาพของรับเหมาก่อสร้างก็จะตีมเรื่องของน้ำการจัดจัดสรรเรื่องของการป้องกันน้ำเนี่ยก็จะเด่นกันเป็นพิเศษนั้นกลับมาที่ตัว
ค่ะ อืม
loxley เนี่ยผมคิดว่าในเชิงพื้นฐานเราไม่ได้ไม่ได้ทำไว้นะฮะแต่ในทางเทคนิคเนี่ยคือราคาหุ้นเนี่ยทำจุดสูงสุดลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆไปถึงดี
ค่ะ
<laughs> นะก็คือลดลงมาจาก สี่จุดห้าหก มาเหลือ สี่จุดสี่แปด แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์
แต่วันนี้ขึ้นไฮนะคะ
ความหมายคือว่ามันเบรกแนวต้าน trend line ขาลง
ยกยกยกโลขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้คือตอนนี้ตัดตัด high ขึ้นไป
เออใช่ใช่
คือ high มันลดลงนะฮะที่ผ่านมาคล้ายๆกับเป็นรูปอ่าสามอ่ารูปอ่าธงนะฮะรูปธง
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับถ้าจันถ้าธงคือธงกำลังตกขึ้นมานะครับคือจุดสูงสุดจุดต่ำสุดลดลง
เฉียงลงค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เพิ่งจะเบรกอ่า high ขึ้นไป
ไฮ สี่ห้าหก
ไอ้แบบเนี้ยมันกับมันก็คือน่าจะวิ่งขึ้นไปอย่างน้อยก็คือแถว
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
สี่จุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้สี่จุดสี่แปด
สี่จุดแปดศูนย์ ค่ะ
นะครับก็ สี่จุดแปด
อืม
จะเป็นแนวต้านสำหรับรอบแรกนะครับเราว่ากันใหม่แล้วกันก็คือธีมที่ผมชอบก็คือว่าผมชอบเริ่มเริ่มชอบ
อืม แต่
สามจี โดยเฉพาะรับเหมา
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะอีกตัวนึงนะครับก็ตัวที่หลายคนติดกันเยอะชอบกันเยอะนะคือ Jasmine
อ่าแน่
อ่านะครับก็
พี่ต้นแนะนำวันนี้สุดยอดเลยนะแรงแรงวึ่นวึ่น
อะไรฮะ อ่าแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะฮะ
<laughs> ขึ้นแรงลงแรงนะกลุ่มนี้ค่ะอ่า
อ่าแต่คือณวันนี้คือตอนนี้คือยังไม่คือยังก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองว่ามันเป็น
ค่ะ
หุ้นที่ขึ้นแล้วนะครับเพราะจัสมินวันนี้ก็ยังไม่ยังไม่บวกนะฮะ
อ๋อ Jas นี้สูงสุด สี่บาทสอง เมื่อกี้เองนะพี่
เหรอฮะ
ขึ้น high เมื่อกี้นะ เมื่อตอนเช้าเมื่อตอนเช้า
อ๋อขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ทำ new high แล้ว
อ่าคล้ายกันนะคือรูปกราฟเนี่ยเป็นรูปที่
อ๋อ อ๋อ
จุดสูงสุดลดลงเรื่อยๆ
ค่ะค่ะพี่
นะครับแล้ววันนี้เพิ่งจะเบรกขึ้นมา
อ๋อพี่พูดปั๊บเขาตบแดงให้เลยนะ
นะผม ผมชอบกราฟกราฟแบบเนี้ย <laughs> พูดปุ๊บลงเลยปั๊บเลยอะไรเงี้ย
อ่ะเราลงมาให้ซื้อใช่ไหมคะ
อ่า ลงมาให้ซื้อ
อ่ะแนวรับเท่าไหร่คะพี่ต้น
ก็แถวเนี้ยสามจุดแปดสอง สามจุดแปดสี่
ซื้อต่อ สามจุดแปดสอง
อ่านะครับใครที่เล่นไปแล้วรอบที่แล้วรอบเมื่อสักครู่นี้ก็เอาเพิ่มอีกนิดนึงมันเหวี่ยงหุ้นเป็นเหวี่ยงคือถ้าชอบแบบช้าแต่ชัวร์ก็เอาร้อยเล่ไป
ค่ะ ร้อยเล่มีมีด้วยนะช้าแต่ชัวร์
ล็อกเล่ล็อกเล่ไป อ่านะฮะคือช้าแต่ว่าแต่ว่าถ้าจัสมินนี่ก็หวือหวาหน่อย
ค่ะจัสมินนี้นี่
เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
อ่ายังไงคะพี่สามแปดสองสามแปดสี่เขาเคาะให้ละ
อ่าแต่จุดดีก็คือว่า price per book ต่ำเพียงแค่หนึ่งเท่าเอง
อ๋อ ถูกกว่าล็อกเล่
ตัวนี้อ่าถูกกว่าล็อกเล่นิดหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วกันว่าจะชอบ
อืม พี อี สิบเจ็ดสวย
ซิ่งหรือไม่ซิ่ง
อ่า แล้วแนวต้านของตัวแจ๊สล่ะคะพี่
ครับผมคือถ้าวัดแบบใช้ทฤษฎีเดียวกันของตัวตัวล็อกเล่นะครับก็ประมาณแถวๆสี่บาทยี่สิบนู่นแหละฮะ
อ่าอ่าใช่ค่ะ ค่ะ สี่บาทยี่ก็สวยงามนะพี่นะอืมอืมสวยสวย
อ่าสี่จุดสองตรงนั้นก็ จะเป็นแนวต้าน
สี่บาทยี่สิบสอง
นะครับก็ตอนนี้จะเน้นหุ้นในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะค่ะ
นะครับหุ้นต่างประเทศที่หลายท่านอ่าเรียกว่าซื้อไปบ้างแล้วนะครับในช่วงของตอนที่เกิด คิว อี ใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ายังถือต่อได้นะ
ค่ะค่ะ
เหตุผลก็คือว่าผมมองภาพของตอนเนี้ยปัจจัยเศรษฐกิจนั้นอาจจะไม่มีการประกาศตัวเลขนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่กว่าจะประกาศอีกครั้งหนึ่งก็คือกลางเดือนตุลาคมนะครับตุลาคมจะประกาศของเดือนกันยายนของโลกนะฮะผมก็มองว่าอ่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องบอกว่าดีนะคือเพียงแค่เมนเทนว่าทรงตัวโดยเฉพาะที่ไฮไลท์คือจีนกับทางยุโรป
ค่ะ
ถ้าเขาเริ่มทรงตัวเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าที่นั่นจุดจุด bottom ของเศรษฐกิจมันเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าดู consensus ของบลูมเบิร์กหลายๆหลายๆหลายๆประเทศนะทั้งจีนแล้วก็ทางโดยเฉพาะทางยุโรปเนี่ยหลายสำนักมองว่ากันยาจะเป็นจุด
ค่ะ
bottom ของเศรษฐกิจของยุโรป
กันยาใช่ไหมคะ
แล้วตุลาพฤศจิกาเศรษฐกิจยุโรปจะฟื้นตัวนะฟื้นตัวจากติดลบนะฮะไม่ใช่ฟื้นตัวเป็นบวกนะฮะคือจากลบมากจะเป็นลบน้อยอย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วอันนั้นก็หุ้นใหญ่ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
อืม
นะหุ้นใหญ่เนี่ยก็ตอนนี้ก็คือไปโฟกัสช่วงของกลางเดือนตุลาคมแต่ตอนนี้ก็เน้นไปที่หุ้น
ค่ะ ค่ะ
เขาเล่นอะไรก็เล่นกันตามกันไป
พี่ต้นนิดหนึ่งสิ เพราะว่าหุ้นที่พี่ต้นแนะนำอันตรายนิดหนึ่งนะคะ ในในแง่ถ้าเกิดอะไรขึ้นจุด stop loss อย่างเช่นตัวล็อกเล่พี่ต้นมีจุด stop loss ให้ไหมคะ
ครับผมก็ไม่ได้เป็นหุ้นอันตรายอะไรนะฮะ
อาจจะ <laughs> จริงอ่ะจริงอ่ะ
เพราะจุดหนึ่งก็คือผลประกอบการก็มีกำไร
ค่ะค่ะพี่อ่ะ
หกเดือนของล็อกเล่ก็สองร้อยสามสิบสองล้าน
คือเคยเคยจำได้พี่ต้นหุ้นพวกนี้เขาแบบมีเวียนอ่ะมีเวียนกันอ่ะ
อ่าอ่า
เวียนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้ากันอ่ะ
อันนั้นก็ว่ากันไป นะครับว่ากันไปว่าเป็นยังไงแต่ว่านี่ผมเล่นธีมในการเล่นก็คือว่าผมมองว่าเดี๋ยวช่วงใกล้ๆที่จะมีการประมูล
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามจี
ค่ะค่ะ sorry ครับ
นะครับซึ่งก็คือเดือนหน้าแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
อ่าอย่างจัสมินก็กำไรก็เก้าสิบแปดล้านบาทแล้ว
เผื่อเผื่อขาดเผื่อเหลือให้มีทางออกอะพี่อ่า
อ่านะครับอันนี้คือทางเทคนิคแล้วกัน
ค่ะค่ะพี่
นะครับเผื่อสมมติว่าผิดขึ้นมานะครับอย่างจัสมินเนี่ยไม่ควรต่ำกว่าตรงประมาณ
ค่ะค่ะ
สามจุดแปดศูนย์
stop loss นะ
อ่าถ้าหลุด สามจุดแปดศูนย์ ก็ดูกันอีกทีนึงนู่นเลย
สามจุดแปดศูนย์
สามจุดเจ็ดศูนย์ เลย
ก็ไปรอ สามจุดเจ็ดศูนย์
อ่านะครับ
โอเคค่ะ
ล่ะแล้วก็ล็อกเล่
แล้วก็ล็อกค่ะ
นะครับก็ไม่ควรต่ำกว่าแถวแถว สี่จุดสี่ศูนย์ นะ
สี่จุดสี่ศูนย์ นะคะพี่
อ่าไม่ควรต่ำกว่าถ้าหลุดก็ สี่จุดสองสอง นู่นเลย
รอไปที่สี่จุดสองสอง
ก็จะเป็นแนวรับคือตอนนี้ อย่างที่คุณณัฐการพูดถึงคุณม่อนพูดถึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะพี่
ก็ขอบคุณที่พูดแบบนี้เพราะเหตุผลก็คือว่า
<laughs> ป้องกันตัวไว้พี่
เพราะคือว่า เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ต่ำนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
เอ็ม เอซีดี มันก็อยู่เมนเทนขึ้นมาเยอะแล้ว
ค่ะ
เมนเทนเพราะว่าเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วอย่างล็อกเล่ขึ้นมาจากสามบาทแปดสิบ
ค่ะ
นะครับขึ้นมาถึงสี่บาทต้นๆนะครับหรือจัสมินเองนะครับที่ขึ้นมาจากแถวๆสัปดาห์ที่แล้วคือ สามจุดห้าหก ตอนนี้สามจุดแปดหก
ค่ะ
ก็เกือบเกือบ
อืม
เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะพี่
นะครับก็อันนี้ก็เล่นบนการเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ
พอจุดหนึ่งถึงแม้ที่เมื่อกี้บอกกำไรจะมีก็ตามแต่ว่าจุดหนึ่งก็คือว่าภาพของตัว
อืม
indicator นะครับก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ผมแนะนำในเชิงพื้นฐานเข้ามา
ค่ะค่ะ เอช ดี
story ของการ
อืม
เล่นเชิงกลยุทธ์ด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะ คือใช้ทั้งเทคนิคด้วยและพื้นฐานด้วย
ประเด็นเกี่ยวกับ ประเด็นเกี่ยวกับ สามจี นะครับจะเป็นประเด็นที่ที่น่าจะส่งเสริมเข้ามาด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตัวจัสมินนี้เป็นตัวที่คุณต้นเผดิมภพเคยทำมาตอนที่ราคาต่ำกว่าหนึ่งบาท
ฮะคือตอนนั้นก็อันนี้คือตอนนู้นคือตอนนู้น
ดิฉันจำได้ ที่ที่เราไปนั่งสัมมนากันที่กสิกรไทยตอนนู้นสองปีที่แล้ว
อ่า อ่าตอนนู้นแนะนำตอนนู้นก็คือว่าเป็นคนแนะนำคนแรกๆนะฮะ
ใช่ใช่จัสมิน
อ่าสังเกตว่าผมแนะนำอะไรมันจะไม่ขึ้น
<laughs>
นะครับแล้วมันจะยาวมากสักพักหนึ่งก็จะมีคนเล่น
ค่ะค่ะ
นะครับก็
เป็นตัวประทับใจจำจำคุณเผดิมภพได้ตัวนี้
อ่า จัสมินนี่คือตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ที่คุณม่อนอาจจะเป็นตัวที่ชอบด้วยคือ
อืม
Property Perfect
อ๋อ perfect
อ่านะตอนนั้นก็คล้ายๆกัน
<laughs> ตัวญาติตัวญาติกันเองนะคะ
กำไรร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดก็คงเป็นบางแอน
ค่ะ บิลานนะคะพี่ต้น
นะครับตอนแนะนำแปดสิบตังค์เนี่ยโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
อืม
หรือว่าหกสิบตังค์หกสิบกว่าตังค์ที่ไม่ถึงเจ็ดสิบตังค์นั้นมันเทรดผ่านกันมาเกือบสามเดือนนะฮะ
ค่ะ ก็นานๆนะคุณต้นมามาแนะนำหุ้นล็อกเล่จัสมินปกตินี่แบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อ่าจะเอาหุ้นที่มันมีพื้นฐานมีตัวไม่พื้นฐานผมว่าทุกตัวมีพื้นฐานหมดนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าก็คงเป็นหุ้นที่ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ค่ะค่ะค่ะ
ที่หยิบมาเนี่ยมันจะเป็น
ตามเรื่องตามเทรนด์ของเขาใช่ไหมคะ
อ่าใช่เพราะตอนนี้คือก็
ตามภาพ
คนก็เงียบ สามจี ไป
ค่ะ
แล้วจังหวะอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าปริมาณการซื้อขายของทั้งสองตัวเนี้ยนะครับถ้าเทียบกับในช่วงของ
หนาแน่น
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเริ่มขยับขึ้น
ค่ะค่ะคุณต้น
นะครับเริ่มขยับขึ้นตัวทิศทางที่ดูดูดีขึ้น
อืม
นะแถมเทคนิคอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
ล้วนๆเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เอาแถมตัวแถมแล้วกัน
อ่ะขอตัวแถมเผื่อได้ตัวแถมนี่แหละ <laughs> ไอตัวหลักนี้คงคงคงยากอ่ะอ่ะ
ตัวหลักสองตัวนะครับตัวแถมคือหมายความว่าดูเฉพาะทางเทคนิค
ตัวแถม ค่ะค่ะตัวไหนคะ
นะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยได้อาจจะไม่ได้ชอบมากนะคือกลุ่มไม่ไม่ไม่ชอบมากในระยะสั้นนะระยะยาวผมชอบคือกลุ่มปิโตรเคมีโรงกลั่น
ค่ะ ค่ะ ตัวไหนเอ่ย
อันนี้คือหุ้นโรงกลั่นนะฮะคือ อาร์ พี ซี
อ๋อ
นะเพียว
ที่ อาร์ พี ซี เหรอคะ
อ่า อาร์ พี ซี หนึ่งจุดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวนะดูแป๊บหนึ่ง
อ่าตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเพิ่ง
ตัวนี้เป็นญาติเดียวกันกับปตทไหมหรือว่าไม่ใช่คะ
อ่าก็ อ่า
เป็นญาติกันยังคะ
ไม่ใช่ญาตินะคือทะเลาะกันอยู่
อ๋อทะเลาะกัน <laughs> กำลังทะเลาะกันอยู่เดี๋ยวจูบปากกันนะมั้ง
อ่าก็คุยกันถูกกันนู้นตอนซื้อก็ลง
บวกห้าเปอร์เซ็นต์นะคะคุณต้นเมื่อเช้าขึ้นมา
หนึ่งจุดสองห้า
บาทยี่สิบห้าเลยเหรอ
นี่คือบู๊เลยนะอันนี้คือตัวบู๊เลย
ใครทำเนี่ย
พอเทคนิคพอเทคนิคก็คือว่า อ่าตัวหนึ่งก็คือ volume ปริมาณการซื้อขายเนี่ย
สิบเจ็ดล้านอืม
ผมดูแล้ว เมื่ออ่า ห้าเดือนห้าวันที่ผ่านมา volume เฉลี่ยวันละห้าล้านหุ้น
ตัวแถม
แต่วันนี้วันนี้ตัวเดียววันนี้วันเดียวเฉลี่ยสองยี่สิบแปดล้านหุ้น
ให้ผู้ชม ค่ะ
แสดงว่า volume ผิดปกติ นะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็แคบมาตลอดก็คือเทรดอยู่ที่อ่า
อืม
หนึ่งจุดศูนย์เก้า
ค่ะ
ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด
อืม
มาสักสองอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เหมือนกับว่าราคาเพิ่งเริ่มมาแล้วก็เทคนิคแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็เพิ่งเริ่มมานะครับก็ถ้าเป็นไม้ผัด
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
วิ่งผัดนะฮะก็คืออันนี้วิ่งไม้ที่สอง
ค่ะ
ไม้ที่หนึ่งก็คือเขาสะสมกันมาสักสองอาทิตย์แล้ว
อ๋อไม่บอกเนี่ย
นะครับ มา
พี่พี่เอามาตั้งแต่สองอาทิตย์แล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าสองอาทิตย์นี่คือหมายความว่านี่คือดูจากราคาหุ้น
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าสะสมกันอยู่ที่แถวแถว หนึ่งจุดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า อะไรเงี้ยมาสักสองอาทิตย์
ค่ะ อ่าเทคนิคเป็นยังไงครับพี่
นะครับเพราะนี้ เทคนิคก็คือว่ามันเบรก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ขึ้นมาแล้ว
อ่าท่านที่ดูเทคนิคเป็นดูตามเลยนะ
อ่าแสดงว่าไฮเดิม ก็คือ หนึ่งจุดสามเจ็ด
อ๋อไฮเดิมเลยเหรอโอ้โห
อ่าตรงนั้นจะเป็นจะเป็นแนวต้าน
สุดยอด
อ่านะครับก็เป็นหุ้นที่ เล่นตามกระแสนะฮะ
อายาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
หุ้นตัวนี้ก็คือมีกระแสในเรื่องของ อ่าการทำ เอ็ม แอนด์ เอ
อ่าเทคโอเวอร์
ทำนู่นทำนี่นะฮะนะแต่ว่าทำมาแล้วหลายปีนะ
อืม อืม
เหมือนกับเอสโซฮะ นะครับก็คุยกันมาแล้วหลายปีก็ยังไม่ขายคนซื้ออยากขายราคาแพงเอ้ยอยากอยากซื้อราคาถูก
อืมอืม
คนขายก็อยากขายราคาแพง
โห
นะครับก็เลยไม่เกิดราคาสักทีหนึ่ง
เจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ดสามสิบตังค์เลยพี่ต้น
อ่าพอแล้วครับ
โอ้โห
นะก็ไม่ได้ไม่ได้มากเท่าไหร่
อ่ะได้ได้
นะถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วตอนนี้คือแนะนำโดนก็บางคนโอ้แนะนำได้กับกับลูกค้าขนาดนี้แหละ
อ่าค่ะค่ะพี่ต้น
นะบอกว่าโอ้โหตัวอื่นเขาขึ้นมากกว่านี้โอ้ไม่รู้ทำยังไงเลย
อืมค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับ
อืมก็ก็สนุกดีนะหุ้นตัวที่พี่ต้นให้สามตัวหลักเนี่ย
ฮะ
คงคงมันเลย
สองตัวหลักแถม
ท่านที่ชอบ
แถมในรายการหนึ่งตัว
<laughs> มีแถมแถม อาร์ พี ซีนะคะที่ท่านที่โชว์ให้คุณผู้ชมดูตอนนี้
ตอนนี้ก็หลายคน คนไทยก็ชอบแถมก็เลยเอาเอาเลียนแบบเหมือนกัน
อืมซื้อสองแถมหนึ่งนะ
นะครับ หุ้นเราก็มีแถมซื้อสองแถมหนึ่งเหมือนกับโลตัสเลยฮะ
<laughs> ได้ได้ค่ะคุณต้น
โอเคครับผม
ครบถ้วนขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ